ครับในอีกนี่คือโปรเจกต์สุดท้ายของงานในวันนี้ของเรานะครับเป็นการ cross กันระหว่าง
ครับ
จี ดี เอช และก็ Broadcast ไทย Television ด้วย
ครับ
ขอเรียนเชิญเลยดีกว่านะครับ พี่จีน่าโอสถศิลป์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัด ขอเรียนเชิญพี่จีน่าครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ท่านต่อมานะครับ พี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Broadcast ไทย Television ครับ ขอเรียนเชิญพี่หน่องครับ พี่วันวันฤดีพงศ์สิทธิจักรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และพัฒนาบทภาพยนตร์นะครับ ขอเชิญนะครับพี่วันครับ และท่านสุดท้ายพี่ปิ๊งอดิศรตรีสิริเกษมผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมสวัสดีครับพี่ปิ๊งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
เชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
เชิญครับเชิญครับพี่ปิ๊งครับถ่ายนานไหมครับรูปพี่ปิ๊งเมื่อกี้
<laughs> คุณติดใจเลยกับรูปพี่ปิ๊งเหรอครับเมื่อกี้
รูปเขาแบบ power มากมีพลัง
อ๋อดูดีนะ มันใช่มันใช่
ครับ
รูปรูปรูปส่วนใหญ่จะประมาณแปดปีที่แล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
นะ ทำไมพี่ปิ๊งไม่อัปเดตกันทั้งค่ายเขาเลยล่ะครับครับผมแม่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะฮะมาที่พี่จีน่าก่อนดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับรบกวนพี่จีน่าก่อนเลยนะครับบุพเพสันนิวาสเนี่ยต้องบอกว่าดังมากๆเป็นละครที่ต้องว่าเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้เชื่อว่าพี่หน่องห่วงแน่นอนกับกับบทเรื่องนี้รวมทั้งช่องสามด้วยไปยังไงไปยังไงถึงได้มาทำเป็นหนังเรื่องนี้ได้ครับพี่จีน่า
คือคือก่อนอื่นเนี่ย วี ที อาร์ เนี่ยพี่สังเกตได้ว่าค่ายเราเนี่ยไม่มีใครแต่งหน้าเลยอ่ะกับของพี่หน่องเนี่ยหน้าพี่หน่องแบบสวยแจ่มมากครั้งหน้าอาจต้องขอฝากพวกเราไปนิดนึงนะ
ครับผม
รู้สึกว่ามัน
ต้องเต็มนะฮะต้องสู้นะครับ
มันมาดูต่างมากเลยเนาะ
ครับผมแต่ว่ายังสวยทั้งคู่
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะครับดูดีทั้งคู่นะครับ
คือคือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่หน่องอ่ะเป็นรุ่นพี่ที่คณะนิเทศศาสตร์แล้วก็จริงๆพวกเราเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามผลงานของพี่หน่องบอดแคสต์เพราะพี่หน่องเป็น
ครับผม
ผู้จัดละครคุณภาพแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแล้วก็เราก็ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะพอวันที่พี่หน่องทำเรื่องละครบุพเพสันนิวาสแล้วก็ประสบความสำเร็จจนเป็นปรากฏการณ์อเจ้าเนี่ยเราเวลาเราเจอพี่หน่องตามงานสมาคมเราก็จะแบบยินดีกับพี่จนมีวันหนึ่งอะค่ะคือทุกต้นปีเนี่ยพี่ต้องไปไหว้พระ
ครับ
ที่อยุธยา แล้วก็มันเป็นความบังเอิญนะคะเราจะเห็นอเจ้า แต่งตัวกันเต็มไปหมดเลยค่ะที่วัดที่อยุธยาเหมือนเหมือนเราเราไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะค่ะรวมถึง
ครับ คนใส่ชุดมาเที่ยวกันอย่างเงี้ยฮะ
ใช่รวมถึงเพื่อนพี่ด้วยนิเทศศาสตร์ซึ่งแบบเป็นเอ่อแอร์โฮสเตสคนก็ชวนกันไปเราเดินไปเราก็บอกเฮ้ย มันมหัศจรรย์มากเลยอะความสำเร็จที่พี่หน่องทำกับละครที่ดีมันออกมาในชีวิตจริง
ครับ
เวลานั้นก็แวบขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะถ้าเรามีหนัง บุพเพสันนิวาสมีคนดูมาดู ก็เลยเดินกลับไปที่ออฟฟิศวันนั้นเจอพี่เก้งกับวันก็ถามพี่เก้งกับวันว่าพี่เก้งกับวันเขาไม่สนใจจะทำหนังบุพเพหรอพี่
ครับ อืม
เรายังเอาตุ๊ซี่มาทำหนังเลย
ครับ
พี่เก้งกับวันก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากพูดว่าเออจีน่าเราจะมีผู้กำกับหนังคนไหนจะทำละครเหรอ
อืม
หลังจากนั้นก็หายไปสักเดือนหนึ่งได้อะค่ะพี่ก็เจออีกครั้งหนึ่งก็ถามอีกพี่ไม่ลองดูเหรอ
ครับ เราก็ยังไม่ลืมเลยพี่จีน่าเรายังคิดอยู่
ไม่ลืมมันเหมือนมันมันอยู่ในความรู้สึกอะค่ะมันอยู่ในความรู้สึกก็ผ่านไปสักพักหนึ่งวันหนึ่งก็ได้รับข่าวดี
ครับ
วันเดินมาบอกพี่ว่าพี่พี่มีผู้กำกับหนังอยากทำใครเหรอ คุณปิ๊งอดิศรพี่โอ้พี่ดีใจมากพี่บอกเฮ้ยโหดีใจมากเลยเราเราทำมันได้ใช่ไหมเราจะทำมันได้ดีใช่ไหม
ครับ ครับ
วันก็บอกว่าได้พี่จัดการได้เลยพี่ก็ค่อยๆหาเบอร์โทรศัพท์พี่หน่องแล้วก็โทรหาพี่หน่องจำได้ว่าตอนที่พี่หน่องรับพี่หน่องก็จะรู้จักพี่ในเวลาเราทำงานสมาคมนะพี่หน่องก็จะเป็นรุ่นพี่ที่แบบเป็นคนเก่งคนดีแล้วก็สุภาพอ่ะนะแกก็บอกน้องจีน่ามีอะไรจ้า
ครับผม น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมพี่บอกพี่หน่องคะ
ครับ
วันนี้โทรมาอยากเรียนขออนุญาตพี่หน่องว่าพี่หน่องสนใจทำหนังบุพเพไหมคะ
ครับ
จำได้ว่าพี่หน่องเงียบไปเลย
เสียงหายไปเลยเหรอครับพี่หน่องครับ
เงียบ หายกริบไปนานพี่พี่คิดว่าเป็นเวลาสักสองสามนาทีได้อะค่ะ
ครับผม เป็นช่วงสัญญาณขาดหรือเปล่าครับพี่หน่อง
อุ้ยนานมาก
โอ้
ครับ
นานมากนะครับ
เข้าแบบอุโมงค์หรืออะไรอย่างนี้สัญญาณมันตัดไปอะฮะ
ใช่แล้วพี่ก็เชื่อว่าณเวลานั้นก็คงมีค่ายหนังที่คงจะติดต่อ
อืมครับ
ขอพี่หนังพี่หน่องทำหนัง
ครับ
พี่หน่องก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะลองคิดดูแล้วเดี๋ยวพี่จะโทรหาน้องจีน่านะคะ
ครับ
พี่ก็สวัสดีพี่หน่องจากวันนั้นก็ผ่านไปเป็นวัน เป็นสัปดาห์
เริ่มนานขึ้นเรื่อย
เป็นเดือนจนพี่ก็มาบอกพี่เก้งกับกับวันกับปิ๊งว่าสงสัยพี่หน่องแกไม่กล้าปฏิเสธว่ะ
ๆครับ
ก็คงจะต้องเจอกันตามงานคณะอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว
เลยไปยักษ์ใหม่หรืออะไรกัน
ก็อาจจะว่ากันใช่ ก็ผ่านไปพี่ว่าเกินห้าหกเดือนนะคะ
ครับ
ห้าเดือนนะคะสามห้าหกเดือนนะพี่
นะฮะพี่น้องบอกว่าลดมาสักสองเดือนได้ไหมคะจริงๆก็ประมาณสามเดือนนะคะ
เหรอคะจำได้ว่า จำได้ว่า
พี่หน่องจำเวลาแม่นมาก
แม่นมากครับผม
พี่ก็สายมูใช่ไหมพี่ก็ต้องไปปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ไปปฏิบัติธรรมของท่านโกเอนกาซึ่งเป็นปีแรกที่พี่ตัดสินใจไปแบบสิบวันนะคะ
โหนานอยู่
แล้วก็ปฏิบัติธรรมที่อุดรต้องปิดวาจา
ครับ ครับ
แล้วก็ที่นั่นเขาจะเคร่งมากต้องเอาฝากเก็บมือถือทุกอย่างไม่ให้ใช้เลย
ติดต่อใครไม่ได้เลย
ได้เลยอยู่ในล็อกเกอร์สิบวันผ่านไปพี่ออกมาด้วยความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเปิดล็อกเกอร์หยิบโทรศัพท์เวลาเราไปทำบุญสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเปิดโทรศัพท์แล้วโทรหาผู้มีพระคุณ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าเราเอาบุญมาฝากท่าน
อ่าครับ
กดเปิดมือถือปุ๊บสัญญาณขึ้น โทรศัพท์ขึ้นมาเป็นพี่หน่องอรุโนชา
โอ้ย
พี่ก็ตกใจมากเลย
ครับ
พี่ก็กดรับ เสียงพี่ได้พูดครั้งแรกในสิบวัน น้อง
รับบุญเป็นคนแรกเลยนะครับคนนี้
เหรอครับ
อนุโมทนาบุญ
พี่หน่องได้คนแรก
พี่หน่องคะที่หน้าเพิ่งออกจากท่านโคเอนกาพี่หน่องอนุโมอนุโมทนาบุญพี่พี่บอกพี่หน่องคะได้พูดคำแรกพี่หน่องน้องจีน่า
ครับ
พี่อะคิดว่าพี่สนใจที่จะทำหนังกับ จี ดี เอช
นี
เรามาคุยกันดีไหมโอ้โหแวบแรกของพี่
่ โอ้โห
บุญกุศลมันมีจริง
ปรบมือสิครับรออะไรล่ะครับ
โอ้ครับครับพี่
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าได้เชิญพี่หน่องแล้วมาคุยกันต้องกราบขอบพระคุณพี่หน่องมากๆนะคะ
หลังจากผ่านไปสามเดือนเนาะจีน่าเนาะ
ที่ ใช่ที่ให้เกียรติแล้วก็ เชื่อเชื่อเราอะค่ะแล้วก็จากวันนั้นก็ผ่านมานานเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ได้ร่วมงานกันจนได้ครอสกันจนได้
คอสกันจนได้
นะแล้วพี่หน่องครับอะไรทำให้พี่หน่องแบบตัดสินใจแบบตกลงอะครับ
ครับ
โอ้โห
หายไปสามเดือนนะครับพี่หน่องครับ
สามเดือนนานอยู่นะ
สามเดือนคือคิดอยู่แล้วก็ว่าเอ๊ะจะโทรเมื่อไหร่จะโทรเมื่อไหร่แล้วก็อ้าววันนั้นน่าจะเลิกดีหรือจังหวะดีพอโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
น้องจีน่าบอกพี่หน่องคะน้องเอ่อวิปัสสนามาสิบวันนี่เป็นสายแรกค่ะที่หนูได้พูดคือพูดกับพี่หน่อง <laughs> ก็คือค่อนข้างจะโอ้
ได้รับเกียรติอย่างสูงอืม
มันมันก็เซอร์ไพรส์อะค่ะตกใจเพราะว่าเอ่อโอกาสจะคุยกันก็แบบยุ่งนู่นนี่อะไรต่างๆแต่ก็ในทันทีนั้นที่วันแรกที่น้องจีน่าโทรมาจริงๆคือดีใจมากนะคะก็คือว่าเอ่อ เราตอนนั้นที่บุพเพสันนิวาสก่อนอื่นต้องขอขอบคุณช่องสามก่อนนะคะที่ให้บรอดแคสต์เนี่ยนะคะได้นำบุพเพสันนิวาสเนี่ยมาสร้างเป็นละครนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมอเจ้าที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อเจ้า
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นกระแสก็ก็คือว่า มีคนถามว่ามากมายว่าจะจะได้ดูเป็นหนังไหมเป็นภาพยนตร์ก็เราก็เครียดสิเพราะว่าความคาดหวังเนี่ยสูงแต่พอน้องจีน่าโทรมาเราก็แบบว่าเออดีใจนะเพราะหนึ่งเป็นรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็เเชื่อมั่นแล้วก็ในฝีมือว่าการที่นำบุพเพสันนิวาสมาเป็นภาพยนตร์เนี่ย
มันรุนแรงมาก ครับ ครับ
การที่ตรงนี้ต้องเป็นมุมมองที่แตกต่างในเวอร์ชันของภาพยนตร์ผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วยที่สำคัญเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าจะได้รวมทั้งความสนุกสนานนะความรักโรแมนติกนะคะวัฒนธรรมหรือว่าประวัติศาสตร์อย่างที่น้องจีน่าบอกว่าไปเห็นประทับใจที่คนแต่งชุดไทย
ครับ
นะคะที่อยุธยาแล้วจริงๆแล้ว จี ดี พี ก็ขึ้นด้วยนะคะ
โอ
<laughs> มีกระแสท่องเที่ยว
้ จริงๆช่วงนั้นคนแต่งกันเยอะมากนะครับหลายๆที่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็รู้สึกดีใจค่ะแต่ว่าที่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องวิปัสสนาเนี่ยค่ะ <laughs> คือว่าสิบสิบวันไม่ได้พูดเลยแต่สายแรกเป็นพี่หน่องได้ยังไงอันนี้
ครับผม จังหวะมันพอดีมากจริงๆนะฮะ
อันนี้ จังหวะพอดี
เป๊ะมาก
ดีจริงๆมันดี
ใช่ใช่ใช่
ครับ
จริงๆ
อ่า
และนี่ก็คือเป็นที่มาของการได้ร่วมงานกันระหว่างจี
อืม
ดี เอช แล้วก็ Broadcast Thai Television นะฮะ
ใช่ ครั้งแรกที่เราพูดไปคืออนุโมทนานะคะ
นี่ครับได้พูดอะไรดีๆใส่กันไง
อนุโมทนาบุญ
นะครับตอนนี้ต้องมาทางฝั่งของพี่วันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ปิ๊งรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่วันบอกก่อนดีกว่าเพราะเราได้เห็น วี ที อาร์ ไปแล้วบอกว่าเป็นภาคต่อนะครับไอ้ภาคต่อตรงนี้เนี่ยคือยังไงเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างครับพี่วัน
ก็อย่างที่จากวิทยานะคะ ก็คือว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าโอ้โหบุพเพ ปรากฏการณ์วง
สุดๆไปเลย
วงการโทรทัศน์ที่เรารู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่แค่สิบปีมีครั้งนะแบบ
ล้นโลกนะฮะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าสิบปีมีครั้งคือวันนี้พี่เองก็จะคุยกันตลอดว่าตอนที่บุพเพฉายก็ได้มีโอกาสดูนะคะพี่หน่องแล้วก็ชื่นชมมากชื่นชื่นชมทั้งพี่หน่องทั้งคุณลอมแพงทั้งผู้กำกับเวอร์ชัน ละครแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยรู้สึกว่าโอ้เป็นเป็นละครคุณภาพมากจริงๆแล้วก็เราถึงขั้นแบบรู้สึกว่าโอ้แบบซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนาะคือละครเรื่องนึงสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในสังคมได้ขนาดนี้แบบหนังเรื่องนึงยังไม่เคยทำได้ขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ
<laughs> แล้วแล้วก็ก็คือว่าชื่นชมแหละค่ะแต่ว่าพอวันนึงที่พี่หน้ามามาถามว่าเอ๊ะจะเป็นหนังได้ไหมเราก็เลยคิดกันอย่างจริงจังคืออย่างแรกคืออยากดูต่อ
ครับ
คือคือมันเป็นความอยากดูอะคือเรารักเรารักตัวพี่หมื่น พี่หมื่นกับการะเกด
อยากรู้ว่าตัวละครว่าจะเป็นยังไงต่อนะพี่มันเนาะ
ใช่คือเราก็เผอิญว่าจากในการได้ดูละครแล้วก็ได้อ่านนิยายที่คุณรอมแพงเขียนนะคะก็
ครับ
มันมีที่คุณรอมแพงเขียนว่าเขาจะมีบุพเพสันนิวาสกันไปทุกๆชาติจะได้รักกันไปทุกๆชาติเรารู้สึกเอ๊ะแสดงว่าก็เป็นไปได้สิถ้าละครเป็นชาติชาติภพหนึ่งงั้นหนังจะเป็นชาติอีกชาติภพหนึ่งแสดงว่าเราสามารถดูชีวิตรักของคนคู่นี้ในอีกชาติภพหนึ่งของเขาได้เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพราะว่าเราอะอยากทำอยากทำภาคต่อไปมากกว่าการรีเมคคือเราไม่ได้คือเราไม่ได้รีเมคละครมาเป็นหนังนะคะคือไม่ใช่การรีเมคเป็นการแต่งเรื่องใหม่ขึ้นมาทั้งหมดโดยใช้
ครับ ครับ
character ของพี่หมื่นและ character ของการะเกดแต่เราจะจินตนาการว่าถ้าเขาครองรักกันในสมัยพระนารายณ์จนถึงจนถึงสิ้นอายุขัยไปแล้วแล้วเขาได้ตายแล้วได้เกิดใหม่ในอีกชาติหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะต้องกลับมาครองรักกันอีกนะเพราะคุณรอมแพงบอกไว้อย่างนั้น
อืม อย่างนี้ต้องเจอกันอีก
ใช่เพราะคุณรอมแพงบอกไว้เช่นนั้นค่ะใช่ค่ะ
ทุกชาติภพไป
เราก็อยากจะมาดู ความรักในชาติภพใหม่ของเขาอยากจะมาเอาใจช่วยเขาอีกครั้งในอุปสรรคความรักที่ไม่เหมือนเดิมในยุคสมัย
ครับ
เหตุการณ์เบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนเดิมแต่เรายัง
ครับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
ใช่ที่เปลี่ยนไปแต่เรายังได้เอาใจช่วยคนคู่นี้อยู่
ครับ
เรายังได้เรายังได้เห็นนักแสดงคู่นี้กลับมาเล่นด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
ก็เกิดจากความคิดนี้แล้วก็ ก็คุยกันซึ่งความจะเป็นไปได้ก็ต้องเนี่ยค่ะเริ่มจากเริ่มจากพี่หน่องอนุญาตเริ่มจากคุณลอมแพงอนุญาต
ครับ
แล้วก็ โป๊ปเบลล่าอยากเล่นซึ่งกว่าจะผ่านสี่ขั้นตอนนี้ได้ <laughs> ก็ก็ใช้เวลาอยู่ที่ที่เข้าใจว่าว่าโอ้เป็นเป็นของที่ที่
ครับ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะพี่มันเนาะ
โอ้แบบว่าเราเรารู้สึกว่าเราต้องมีเรื่องมีไอเดีย
ครับ
มีของที่เราดีพอที่จะไปขอพี่หน่องว่าขอทำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งสำหรับเราโจทย์แรกเลยก็คือว่าเราต้องมีผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าใช่ที่สุดเท่าที่
ครับ
จี ดี เอส มีเราจะเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมที่สุด
โอ้ ครับผม
ไปขอพี่หน่อง
ครับผมโอ้พี่วันเปิดใหญ่เปิดใหญ่ขนาดนี้แล้วผู้กำกับทำยังไงล่ะครับ
ใช่เปิดใหญ่เปิดใหญ่ เปิดใหญ่เปิดใหญ่ให้มันสุดๆไปเลยที่ซึ่งตอนนั้นนะคือขั้นคุยกันกับพี่เก้งเลยนะคะว่า
ครับผม ครับผม ครับผมอัดเข้าไปอีกครับพี่วันอัดเข้าไปอีกครับ
ถ้า ถ้าพี่ปิ๊งปฏิเสธ จี ดี เอส จะไม่ไม่ขอทำโปรเจกต์นี้เลย
โอ้
จะไม่มีหนังอีกต่อไปให้จบตรงนี้เลยทีนี้จะจบตรงนี้เลย
โอ้โห
เอ้ยเฉพาะเฉพาะโปรเจกต์นี้เฉพาะโปรเจกต์นี้จะไม่กล้าจะไม่กล้าไปขอพี่หน่องอะเพราะว่าเวลาเราไปขอพี่หน่องเราอยากจะไปบอกพี่หน่องเนี่ยว่าเราเลือกคนที่เราคิดว่าดีที่สุดจริงๆค่ะ
อ๋อชอบโปรเจกต์นี้ โอเคครับ ครับ อัดเข้าไปครับพี่วันนะอัดเข้าไปครับ
ผมว่าพอก่อนครับไม้แตกแล้วไม้แตกแล้ว
เช่นเคยเป็นนะ
ไม้แตกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไม่พอก่อนจะไปถึงพี่ปิงนะคะแล้วก็กระทั่งทีมเขียนบท
ครับ ครับ
เราก็เลือกคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมกับโปรเจกต์นี้คือคือพี่ปิงก็ได้เลือกที่
ทุกอย่างต้องคัดมาเป็นพิเศษหมดเลย
ใช่คือพี่ปิงเคยทำรถไฟฟ้ามาใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
เอ่อเราก็มีพี่โอที่เคยเขียนบทรถไฟฟ้า
ครับ
มาคู่กับพี่ปิงมาตลอด มีน้องเป็ดน้องแตงที่เคยเขียน Friend Zone คือเลือกทุกคนที่เรารู้สึกว่า
คือนี่คือระดับหัวกะทิของประเทศจริงๆนะ
วันนี้
ดีที่สุดให้พี่ปิงให้
ฮะ อืม
ครับ
ให้กับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้
โอ้
ครับผม
ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ดูเสียมันไม่ไหวแล้วนะ
ฮะ
หายใจแรงมาก
ครับ
เออเราเราเราถึงประโยคเราถึงคำถามที่จะถามพี่ปิงแล้วใช่ไหม
เริ่มแรง ครับผม
เชิญค่ะ
อ่ะกดดันไหมครับพี่ปิ๊งโอ้โหพี่ปิ๊ง
ไม่ใช่กดดันเพราะหนังนะกดดันตรงนี้กดดันไหมครับ
ครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกก็โอ้
กดกดดันอยู่
กดดันอยู่
ก็ พูดว่าไงเนี่ยฮะคือคือเมื่อเมื่อปีที่แล้วที่ที่คุณวันฤดีโทรมาถามว่าพี่สนใจทำเรื่องนี้ไหม
ครับผม
เอาเรื่องอะไรนะบุพเพสันนิวาสก็แบบ คือคือนั่งคิดแป๊บหนึ่งแล้วเราคือคือความรู้สึกแรกที่ที่ที่มันพุ่งเข้ามาในหัวเลยคือมันท้าทายมาก
อืม
แล้วเราผมแล้วแล้วจนถึงถึงตอนเนี้ยเนี่ยฮะทำทำบทมาหมายว่าเตรียมตัวทั้ง เอาละครกลับมาดูรีรันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งคือความรู้สึกเดิมจากตอนที่รับปากคุณวันว่าเฮ้ยผมสนใจอยากทำอ่ะมันยังเป็นความรู้สึกเดิมอยู่ซึ่งซึ่งในความรู้สึกเนี้ยมัน
ครับ ครับ
มันทำให้คำว่าความกดดันมันมันเบา
ครับ
คือความท้าทาย
ไอ้ตัวนี้มันมาแรงกว่า
คือความท้าทายความท้าทายและความตื่นเต้นที่ที่เอ้ยคือคือคือมัน challenge เรามากๆที่ที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยทำหนังพีเรียดแล้วก็เออ
ครับ อืม
เราเรา เราคือคือตอนที่ที่เรื่องบุพเพสันนิวาส on air เนี่ยเราความการที่มันประสบความสำเร็จมากเราพยายามวิเคราะห์ว่าอะไรที่ทำให้ ให้ให้ละครเรื่องนี้ success แล้วก็ทำให้เราแบบสนใจเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยคือผมผมจับเส้นได้ว่าเฮ้ยมันคือความ
ครับ
ความที่มันมีความเป็น rom-com มีความเป็น romantic comedy แต่ที่มันต่างไปจากที่
อืม ครับ
rom-com ที่เราคุ้นเคยคือมันเป็น period ด้วย
อ่า
ซึ่งมันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะณตอนนั้นแล้วทำให้ละคร success แล้วมันเลยเลยซึ่งซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเอามาเล่าแบบเราเพราะคือจริง
จริงครับ
romantic comedy มันมันค่อนข้างจะจะเข้าทาง
เขาถามพี่ปิ๊งอยู่แล้วด้วย
เข้าทาง แต่ว่าสมมุติว่าถ้าถ้าถ้าวันนั้นคุณคุณวันโทรมาแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ วันมี rom-com เรื่องใหม่พี่ทำผมอาจจะแบบเฉยๆเพราะเราทำมา
ครับ
เยอะเหมือนกันแต่พอพอบอกว่าเป็นบุพเพก็โอ้โหมัน
ความน่าสนใจมัน
มันท้าทายมันท้าทายมากแล้วแบบเฮ้ยเราจะทำออกมายังไงอย่างเงี้ยแล้วแล้วยิ่งพอได้มา อ่านหนังสือเรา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 ได้มาลองแบบวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเราจะเราจะทำทำโปรเจกต์นี้ออกมายังไงเนี่ยโอ้โหมันมีความเป็นไปได้ของของของเนื้อเรื่องเนี้ย
อืม
แบบเยอะมากไม่รู้จะทำอย่างไรก็เราในที่สุดก็ได้เคาะออกมาเป็นแบบที่ที่คุณวันได้
อืม
ได้ได้เกริ่นให้ฟังคร่าวๆเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม
อ๋อครับอ่ะพี่จีน่าครับ
กดดันไหมฮะ
คือ ดูกดดันแต่ว่าดูดูรับมือได้ดีครับพี่จีน่า
ดีจริงครับผมเห็นด้วย
อย่างเรื่องนี้ครับพอด้วยความที่เป็นแบบเหมือนพีเรียดแบบเนี้ยฮะดังนั้นเนี่ยการแบบการสร้างเซตสร้างอะไรแต่ละอย่างนี่มันโอ้มันต้องต้องไปให้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ใช้ทุนสร้างแบบเยอะมากถูกไหมครับ
ก็ตั้งแต่เปิด จี ดี เอช มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นหนังที่เราใช้ทุนสร้างมากที่สุด เลยค่ะ
โอ้
ซึ่ง
มากสูงสุดอะเรื่อง
เต็ม
โอ้
นี้
เต็มที่ให้กับพี่ปิ๊งค่ะเพราะว่าเนื่องจาก
ครับ ฮะ
ครับ
ว่าหนังเป็นหนังมีสเกลนะคะแล้วก็มันมีเรื่องของยุคสมัย
ครับ อืม
ซึ่งก็โชคดีที่พี่หน่องวางใจแล้วก็ไว้วางใจแล้วก็มาร่วมทุนสร้างด้วยค่ะต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่
ครับผม
โอ้
ค่ะก็ไม่กดดันปิ๊งมากเนาะ
ครับ ไม่มากเลยครับเท่าที่ผมฟังดู
คือผมเชื่อมั่นในทีมงานและพนักงานทุกคนและนักแสดงที่จะมาร่วมงานว่า
ครับ เอาอย่าผลักไปตรงนู้นสิครับอย่าผลักไปตรงนู้นเราล้างไปก่อนนะ
กระจายความกดดันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้คือ Dream Team เลยก็ว่าได้นะเพราะทุกอย่างทุกขั้นตอนเราต้องคัดมาเป็นอย่างดีแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวเราจะได้ชมกันแล้วนะครับผมก็ยังไงรอติดตามแล้วกันนี่คือการ
อืม
cross กันนะครับระหว่าง จี ดี เอช นะครับแล้วก็ Broadcast Thai Television นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้แก่ทุกท่านบนเวทีนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่วังพี่หน่องพี่จีน่าแล้วก็พี่ปิงครับ
ครับ ด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เออให้น้องไอซ์พาริสด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับน้องไอซ์ครับมาถ่ายทอดบทเพลงได้พร้อมมากเดี๋ยวให้ไอซ์ไปพักก่อนนะครับขอบคุณมากครับและที่สำคัญขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ พี่หมื่นของเรานะครับแล้วก็แม่หญิงการะเกดครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะเราจะได้เจอหรือเปล่าได้เจอหรือเปล่าได้เจอจริงๆนะครับวันนี้
ครับ โอ้โหครับ
มากันแล้วนี่คือความพิเศษอย่างสุดท้ายของเรานะครับเรียกว่าได้มาเจอกันแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วย
อ่ะครับถามคุณโป๊ปก่อนดีกว่าคุณโป๊ป
ทำไมถามผมก่อนเลย
อ้าวถ้าไม่ได้เหรอฮะ
ก็ได้
ผมสะดวกที่จะถามคุณก่อนนะ
โอเคครับ
อ่าตามสะดวกครับ
คุณโป๊ปครับเป็นไงมันคิดถึงบทบาทการเป็นพี่หมื่นของเราไหมฮะ
ก็ไม่คิดถึงเท่ากับคิดถึงคุณ
ไอ้
คุณโป๊ป
romance เหรอครับ romance อย่างเงี้ยเหรอ
ดิฉันยืนอยู่ทำไม
คุณจะสร้างแฮชแท็กแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยวเบลล่าต้องมายืนฝั่งนี้กันแล้วฮะมันเหมือนมันมันบอกไม่ถูก
ใช่ปะ หนูเหมือนแบบยืนข้านอะไรสักอย่าง
อ่า
ไม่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 ก็คิดถึงครับก็บางทีก็ยังเห็นคนแท็กแบบ บุพเพสันนิวาสอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกคิดถึงบทบาทนั้นคิดถึงแบบกองละครกองนี้อะไรเงี้ยความสวยงามของละครบทที่แบบสนุกแล้วก็ romantic comedy อะไรเงี้ยครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราจะได้กลับมาเป็นพี่หมื่นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มาในรูปแบบภาพยนตร์
นั่นน่ะสิครับ
ตื่นเต้นนะรู้สึกว่าอยากทำงานที่เป็นรูปแบบของหนัง ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าบทบาทมันจะ สนุกกว่าไหมหรือว่า
อืม
จะดูแล้วจะยิ้มแล้วจะแบบทำให้คนฟินคนจิ้นได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นงานหนังกับร่วมกับ จี ดี เอส ด้วยก็รู้สึกว่า จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยอยากอยากลองทำงานด้วย
มัน มันน่าสนใจเนาะนะครับแล้วทางเบลล่าล่ะครับตอนทาง
ใช่
จี ดี เอช ติดต่อไปครั้งแรกรู้สึกไงบ้างฮะ
คือที่จริงแล้วเบลรอคอยที่จะได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช เลยค่ะ เพราะว่ามีโฆษณาหลาย ๆ เรื่องที่แบบร่วมงานกับพี่ๆผู้กำกับแล้วก็ทีม จี ดี เอช มาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานภาพยนตร์
ครับ
ก็พอมีพี่เขาติดต่อมาก็ เออก็คุยบทครั้งเดียวแล้วก็ตอบตกลงทันทีเลยค่ะ
อยากร่วมงานด้วยอยู่แล้วและยิ่งเป็นบุพเพในภาคต่อด้วยเนอะปฏิเสธลำบากเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ลำบากแต่ก็อยากรู้ไงว่าเอ้ยจะทำออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
ค่ะ
นะ
อย่างนี้มีการแอบคุยกันมาเฮ้ยรับไหมรับไหมเรารับ
เอ
คุยกันไหม
อ
มีแอบถามกัน
เออ
เออ
ว่ามีติดต่อมาป่ะพี่โป๊ป
อืม
จริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เพื่อนแกล้งใช่ไหมโทรมาทั้งคู่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ฝากเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับเอาแบบเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับใครก่อนดีเป็นเป็นพี่หมื่นก่อนดีกว่าอยากให้ฝากเรื่องนี้ในสไตล์ของพี่หมื่นโป๊ปเชิญได้เลยครับ
ฮะ อุ้ยคาดหวังเลยเนี่ยเอายังไงยังไง
เออเออ เอาเอาเราเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวแม่หญิงการะเกดค่อยตามนะแม่หญิงการะเกดเตรียมเลย
ยากแล้วเนี่ย หมายถึงว่ายังไงเป็นผมฝากเหรอ
ให้ฝากครับแต่ว่าอยากให้แบบในลักษณะ character ของพี่หมื่นอย่างเงี้ย
เป็นพี่หมื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
ก็สองปีแล้วก็ลืมบ้างนะ
ได้ได้
ถือว่าซ้อมๆลื้อๆหน่อยลื้อๆแบบนี้
ยากกว่า
แล้วเราไม่ได้ส่งคำถามให้ก่อนด้วยนะอันนี้คือเราก็สดๆตรงนี้เลย
เอ่อ
ประมาณหนึ่ง
ก็ โอ้ยเขินนะเอาจริงๆนะคือ
อ่ะฝากฝากปกติเลย
ก็ก็ฝากธรรมดาเลยก่อนนะโอเค
เออธรรมดาไปก่อนก็ได้
ก็ก็อยากให้แฟนๆนะครับหนัง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นละครหรือหนังเนี้ยก็อยากให้มาติดตามชมหนังเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็ เป็นหนังที่คิดว่าน่าจะทำให้คนประทับใจอีกครั้งหนึ่งครับของ จี ดี เอส นะครับครับฝากด้วยครับ
ครับผมรอติดตามนะครับ
อ่ะน้องการะเกดครับ
อืมกระเก็ดเก็บใช่ไหมครับ
แล้วคุณเอาด้วยเหรอครับ
อุ๊ยอย่าเดี๋ยวเต้น
ใช่ใช่ผมเห็นช่วงนั้นเพลงนี้มันมาบ่อยมากเลย
ค่ะ
กระเก็ดเก็บใช่เลยครับ
ค่ะก็บุพเพสันนิวาสนะคะเป็นผลงานที่เบลรักมากๆแล้วคราวนี้ผลงานที่เบลรักเนี่ยมันจะได้มาอยู่ในจอภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วเบลก็เชื่อว่าทุกๆคนจะต้องทำออกมาให้ได้ดีแล้วก็เต็มที่ที่สุดยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะออดเจ้า
สักนิดนึงก็ยังดี
มีคนมีคนตอบให้
นิดนึงก็ยังดีเอาละครับและนี่คือนักแสดงนำในเรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามนะครับหวังว่าพี่ปิ๊งเนี่ยจะทำเรื่องนี้เสร็จไวๆให้เราได้ชมกันนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับโป๊ปและเบลล่าครับผม
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณครับ แหมวันนี้ความพิเศษของเราเนี่ยพิเศษมากๆจริงๆนะครับทั้งห้าเรื่องเลยโป๊ปเชิญนะครับ เหมือนยังคิดถึงกันอยู่นะครับ
ครับ
ครับผมอ่ะเบลล่าครับ
โอ้โหนี่